เอส ยู วี มาสปอร์ตเหนือทุกจินตนาการ วันนี้มาพบกับคันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ นั่นเองนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ มือเดียวออกห้างป้ายแดง ในเรื่องของสภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะ สวยกริบทั้งคันอย่างแน่นอน เดี๋ยววันนี้เราจะชมไปพร้อมๆกัน เราจะเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมนี้เลยค่ะ ฝากระโปรงที่มีความเงางามตัวถังรอบคันนี้บอกว่าเก็บงานมาหมดแล้วนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆ สวยงามจริงๆ แล้วก็เป็นสียอดนิยมเลยนะคะ นั่นก็คือสีดำมุกนั่นเองค่ะ ด้านหน้าก็มาพร้อมกับโลโก้โบไทสีทองที่อยู่ตรงกลาง กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ ส่วนไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟดวงโตๆแบบนี้โคมไฟใสแจ๋ว ไฟของเขานะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon นั่นเองด้านล่างก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แล้วก็สเกิร์ตเท่ๆด้านล่างแบบนี้นะคะ เป็นคิ้วแบบสีอ่านวลๆนินๆนิดนึงนะคะ บอกเลยว่าทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนใต้ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะคะ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยสติกเกอร์มอกต่างๆยังอยู่ครบ รถคันนี้ไม่เคยเกิดเหตุพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับรถเจ็ดที่นั่งคันนี้นะคะ ก็จะมีความยาวความสูงแบบนี้เลย นั่งกันได้สบายๆไปได้ทั้งครอบครัวอย่างแน่นอน คันนี้ด้านข้างของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วหน้าเงาสีเทาแบบนี้ กระจกมองข้างของเขา มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวเป็นหลอด แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ด้านบนผุดมาพร้อมกับที่ยึดเกาะสัมภาระที่มีมากขึ้นเวลาเราไปต่างจังหวัดสัมภาระที่เรามีเยอะๆนะคะ สามารถนำไปเก็บไว้ด้านบนได้ค่ะ เพราะว่ารองรับน้ำหนักได้ดีมากๆแล้วก็ด้านล่างสุดก็มาพร้อมกับบันไดทางขึ้นที่ออกแบบมาเฉพาะรุ่นนะคะ บอกเลยว่าแข็งแรงสุดๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ แล้วในเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันของเขานะคะ ก็อยู่ที่ สิบสามถึงสิบหก กิโลลิตรเลย บอกเลยนะคะว่าประหยัดสุดๆค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหลังเลยนะคะ ว่าด้านหลังมีอะไรน่าสนใจบ้างไปกันค่ะ มาค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ออกแบบไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เวลาเราไปกางเต็นท์นะคะ บอกเลยว่าถ้าเรานอนในรถก็ยังได้บรรยากาศเพิ่มเติม เพราะว่าด้านหลังของเขาสามารถยังเปิดใช้งานขึ้นมาอีกได้นะคะ ตรงกระจกตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ รับลมข้างนอกได้สบายๆ เห็นไหมคะว่าออกแบบมาได้อเนกประสงค์สุดๆนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถกดปิดมาเป็นแบบนี้ได้ แล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลยค่ะปึ๊บนี้เลยโช้คของเขานะคะ ก็จะเป็นโช้คแบบผ่อนแรงแบบนี้แค่สัมผัสเบาๆฝาท้ายก็จะเกิดขึ้นอัตโนมัติและภายในของเขานะคะ มาพร้อมกับโทนสีดำแบบสปอร์ตรถเจ็ดที่นั่งคันนี้นะคะ สามารถพับเบาะแถวสามแถวสองลงไปได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระหรือจะปูเป็นที่นอนก็สามารถทำได้เวลาเราเดินทางไกลๆอยากแวะตรงไหนเพื่อพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถทำได้และที่สำคัญออกแบบมาได้แข็งแรงมากๆ แล้วจุคนได้ถึงได้ เจ็ดถึงแปด คนเลยคันนี้บอกเลยว่าคนไหนได้ไปคุ้มสุดคุ้มในเรื่องของสภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะ ดีจริงๆ มาค่ะมาต่อกันที่ภายในของ Chevrolet Captiva คันนี้นะคะ บอกเลยว่าภายในคือกว้างแบบนี้เลย นั่งสบายสุดๆ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำทุกตำแหน่งที่นั่ง ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็คือดีรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าภายในของเขาเนี่ยมาพร้อมกับโทนสีดำแบบสปอร์ต และเบาะของเขาออกแบบมาเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆ หน้าสัมผัสของเขาก็มีพร้อมกับรูระบายอากาศแบบนี้นะคะ หนังเรียบเนียนทุกตำแหน่งที่นั่งจริงๆค่ะ หนังของเขาคือคุณภาพดีมากๆ เวลากดลงไปเด้งรับกับมือเราแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลานั่งรู้สึกผ่อนคลายมากๆนะคะ เพราะว่าตอบรับกับสรีระของเราได้ดีสุดๆค่ะ ตำแหน่งของคนขับนะคะ บอกเลยว่าเนี่ยนั่งสบาย ในเรื่องของการทรงตัวคือดีมากๆค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสีก้านหุ้มหนังสีดำแบบนี้ ไม่มีแตกลายงาเลยนะคะ สภาพคือดีจอดรถในร่มตลอดแน่ๆเลยสำหรับคันนี้นะ ในเรื่องของคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ก็เป็นหนังขึ้นรูปแบบนี้ เรียบเนียนทุกจุดค่ะ ถามว่าริ้วรอยมีไหม มีค่ะ แต่คือน้อยมากๆเลยนะคะ ตำแหน่งของคนนั่งข้างคนขับนะคะ เกจตรงกลางก็สามารถเปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้ได้ สะอาดเอี่ยมอ่อง แล้วก็ที่สำคัญไม่แตกหักหรือชำรุดแต่อย่างใดนั่นเองนะคะ ปิดไปค่ะ ถัดกันลงมานะคะ ก็มาพร้อมกับเกียร์ของเขานะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นั่นเอง ในส่วนของด้านบนของเขาไหมคะ ถามว่าริ้วรอยความสกปรกมีไหม ไม่มีค่ะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีเป็นรถผู้ใหญ่ใช้นั่นเองนะคะ นี่ตำแหน่งทุกอย่างใช้งานได้ปกติที่ใส่แว่นตาของเขาก็ยังสภาพตัวล็อกได้ดีมากๆ ไฟทุกจุดติดทุกดวงค่ะ นี่เห็นไหมคะว่าสภาพของเขาคือดีมากๆสำหรับคันนี้นะ ราคาก็คือย่อมเยามากๆเลย เดี๋ยวน้องกิฟขอปิดก่อนนะคะ นี่ให้รู้ว่าใช้งานได้ทุกจุดจริงๆ เดี๋ยวกิฟลองไปนั่งด้านหลังดูนะคะ ว่าจะนั่งสบายเหมือนด้านหน้าแบบนี้ไหมไปกันค่ะ มาค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ขึ้นกันเลยจ้าสำหรับรถเจ็ดที่นั่งคันนี้คือ นั่งสบายทุกตำแหน่งที่นั่งจริงๆค่ะ แถวที่สองนะคะยังสามารถนั่งสามคนได้สบายๆด้านหลังยังนั่งได้อีกสองคนด้วยนะคะ และเบาะทุกตำแหน่งที่นั่งคือสภาพดีหมดเลย ในส่วนของอ่าระหว่างเข่าของเรานะคะ ยังมี เกะอเนกประสงค์อีกจ้าเปิดขึ้นมาใช้งานหน่อยค่ะฟืบนี้จ้าใส่ของได้นะจ๊ะด้านล่างคืออะไร ปึ๊บว้าวยังใช้งานได้ดีมากค่ะเป็นที่วางแก้ววางขวดน้ำนั่นเองนะคะในเรื่องของแอร์ของเขานะคะแบบคุณภาพที่การใช้งานเนี่ยคือยังใช้งานได้อีกยาวนานเลยเพราะเปิดมาปุ๊บนี่คือเย็นปั๊บแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลังสุดเนี่ยคือเขาจะมีแบบว่าอ่ามีความสูงต่างระดับกันนิดนึงอ่ะแล้วเวลาการมองเห็นก็คือดีทุกตำแหน่งที่นั่งจริงๆค่ะ ไปคนเดียวไปได้ไว ถ้าอยากไปได้ไกลต้องไปกับเชฟ Captiva คันนี้เลยค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงๆ และทดลองขับกันแล้วแล้ววันนี้ที่ Open Road นะคะ เปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งเลยค่ะสำหรับวันนี้กิฟกับ Chevrolet Captiva ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ